ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะสำหรับ ช่องมันสัปหลัง Channel นะครับนะ กับมื้อนี้เข้ามาพบกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิง มัน เกษตรยักษ์อีดอนะครับนะ เกษตรยักษ์อีดอเป็นพันธุ์ ที่ ให้ผลผลิตสูง แป้งสูง สามารถปลูกเป็นมันหน้าได้นะครับนะ หัวใหญ่นะครับนะ หัวใหญ่ ดกนะครับ ต้นของเขาสีประมาณนี้นะครับอันนี้มันหนึ่งเดือนนะครับเนี่ย ซึ่งผมปลูกหลังฟังนั่นนะครับฟังนั่นน่ะอยู่สองเดือนนะครับนะเพราะว่า ส่วนมากผมปลูกทิ้งไว้แล้ว ติดธุระผมก็บ่ได้มาปลูกนะครับค่ะ พอว่างปุ๊บค่อยมาปลูกมันก็เลยเว้นระยะห่างกันแน่นะครับนะ นะครับ ก้านจะออกสีบานเย็นนะครับนะเข้มๆแน่น้อยนึง นะครับใบคล้ายๆเกษตรศาสตร์นะครับ ใบนะครับใบของเขาสีแหลมนะครับ ต้นใหญ่นะครับคุ้มหญ้าไว้นะครับ เบิ้งมั่นสองเดือนนะครับนะ อันนี้เดือนหนึ่งนะครับเนี่ยเดือนหนึ่ง นี่มั่นสองเดือนนะครับนะ มั่นสองเดือนนะครับ มั่นสองเดือนครับ บอกใครได้มาเบิ้งดอก นะ เดี๋ยวมาเบิ้งหัวกันนะครับนะ เดี๋ยวจะพามาเบิ้งหัวเบิ้งว่า หัวของเขาจะเป็นลักษณะอะไรนะครับต้นใหญ่นะครับนี่คุ้มหญ้าไว้นะครับสองเดือนนะครับ สูงเกือบท่วมหัวผมแล้วนะครับนะ มาเบิ้งนะครับโอ้ดินแน่นครับ ดินแน่นครับ มาบ่ได้คุยไว้ให้เบิ้งนะครับบ่ได้คุยไว้นะครับพอดีปลูกเกษตรศาสตร์แปดศูนย์กับระยองสิบห้าเพิ่งเสร็จนะครับ ปลูกเกษตรศาสตร์แปดศูนย์กับระยองสิบห้านะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เมื่อยๆเลยนะครับก็เลยมาลง ล่องเบิ้งหัว เกษตรยักษ์อีดอให้พี่น้องเบิ้งกันนะครับนะว่า เพื่อจะมีคน เลือกไปเป็นแนวทางปลูกมันหน้า หรือ ปลูกมันขามปีก็ได้นะครับเพราะว่าแป้งเขาสูงนะครับผลผลิตเขาสูงนะครับ เอามาเบิ้งนะครับเมื่อมาลงแป้งของผมเรามันที่เป็นยังไงนะครับ แต่ว่า คนที่ผมเอาพันธุ์มานำนะครับเขา เขาปลูกได้ไร่หนึ่ง แปดเก้าตันอยู่นะครับนะ แต่ว่ามาที่ผมเราหัวที่เป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับ มันสองเดือนนะครับนี่ ประมาณนิ้วซี่นะครับนิ้วซี่ นะครับแต่ว่าหัวกับบ่ดกนะครับ หรือหรือเขาจะเป็นสั้นๆนะครับ ปกติอีดอจะเป็นสั้นนะครับนะสามสั้นสี่สั้นเลยนะครับ บ่ได้กวดเบิ่งนะครับ ดินมันแข็ง โอ้มาทางนี้ก็ใหญ่อยู่ครับเนี่ย นี่ประมาณนิ้วโป้ ประมาณนิ้วโป้นะครับ เนี่ย บ่ได้กวดไว้นะครับนะ ดินมันแข็งเกิน ดินแน่นครับ ดินแน่น บ่ได้ขุดไว้นะครับ แต่หัวดกแน่นอนนะครับพันธุ์นี้ผู้ใดดี เรียกไปปลูกมันหน้าปลูกได้เดี๋ยว ให้ครบจักสามเดือนผมจะมาถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเบิ่งเบิ่งต้นนี้ลองมาดู นะครับ เผื่อมันดินมันสิ ดินมันสิ บ่แน่นปานฟังนั้น อ่ะ เบิ่งจะขางเนาะ โอ้ดินแน่นครับ ฟังนี่ผมบ่ได้โรยยิบซ้ำนะครับ ถ้าโรยยิบซ้ำมันสีดินมันสีล้วนซุยกว่านี้นะครับ ถึงขนาดโดนฝนมันก็ โดนฝนโดนน้ำมันก็สี มันก็สีล้วนซุยมันสีดินสีบ่แน่นนะครับ ดินสีมีอากาศถ่ายเทนะครับ ในดินนะครับ ผมผมลองเบิ่งหลายแปลงแล้วนะครับนะมัน มันก็โอเคอยู่นะครับ ยิบซ้ำนะครับมีน้องหลายคนถามมาเรื่องผงนัวนะครับ ผมก็บ่รู้จักนะครับ ผงนัวนะครับนะผมบ่เคยใส่ นะครับ ผมเบิ่งแล้วเห็น เขาซื้อมานะครับ ผงนัวก็คล้ายๆยิบซ้ำนะถ้ามองแล้วผมเบิ่งแล้วนะครับนะ คล้ายๆแร่ยิบซ้ำนะครับ นะ เพราะว่าของพวกนี้นะครับถ้า ถ้าสมมติว่ามันบ่มีธาตุ โพแทสเซียมมันจังไรมันก็เฮ็ดให้มันหัวใหญ่บ่ได้นะครับนะ บ่มี เอ็น พี เค จังไรก็เฮ็ดให้มันหัวใหญ่บ่ได้นะครับ เพราะว่าที่จะเฮ็ดให้มันหัวใหญ่ได้ก็ต้องมีธาตุอาหารเพียงพอ เอ็น พี เค นะครับต้องมีนะครับ นะลองต้นนี้ดู อันนี้มันสองเดือนนะครับนะ มันสองเดือนนะครับเกษตรยักษ์อีดอนะครับนะ อันนี้เกษตรยักษ์อีดอนะครับมันสองเดือน ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ นะ ได้ซ้ำนี่นี่สองเดือนได้ใหญ่กว่านิโป้นะครับ ใหญ่กว่านิโป้นะครับ มันสองเดือนซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ สำหรับเกษตรยักษ์อีดอนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปเบื้องต้นไม้อีกนะครับ บ่ได้ขุดไว้นะครับขุดสดๆเลยครับเนี่ย ปลูกไว้โดนแล้วแต่ว่าผมบ่ได้มีเวลามาเบิ่งนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ โอ้ยนี่มันหนาโพด ออกไปพุ่นกระแดด ไปพุ่นกระแดดเอ้าลองมาเบิ่ง ต้นข้างในในดูเนี่ยมันคุ้มหญ้าดีครับเนี่ย คุ้มหญ้าได้ดีมากเลยนะครับนี่โอ้สูงเกือบท่วมหัวผมแล้วนะครับ นะผมสูงร้อยเจ็ดสิบ นะครับเกือบท่วมหัวแล้วครับ นี่ขุดได้บ่นี่ แต่ว่าลักษณะทิ่มใบแล้วนี่ล่ะเริ่มทิ่มใบตั้งแต่แล้วสองเดือนนะครับ ผมยังบ่ทันได้ฉีดไอ้ระเบิดหัวเดีย นะครับยังบ่ทันได้ฉีดระเบิดหัวเดียนั่นฉีดได้น้ำหมักไปรอบนึง นะครับ ฉีดน้ำหมักไปรอบนึงแถวนี้มันงามนาที่โดนปุ๋ยอ้อยนะครับไหลลงมาใส่นะครับ ผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นลักษณะของปุ๋ยอ้อยไหลลงมานะครับ โอ้ยเนียน เนียนเนียนโอ้ยเป็นตะเน่าเลยนี่แม่ ดินแบบแฉะเลยนะครับ ดินแฉะเลย โอ้หัวมันสองเดือนครับพี่น้อง บ่ได้ตัวกันนี่นี่สองเดือนนี่รีผมปลูก ผู้ใดตามผมอยู่ใน TikTok ที่รู้นะครับ เส้นยักษ์อีดอนะครับย่านแต่มันเน่านะครับ ดินมันแฉะๆโอ้หัวเขาลงไปทั้งลุมครับ เนี่ย หัวเป็นเงาเป็นเงาเลย เพี้ยหัวน่ะ มึงเป็นสั้นๆเลยนะครับหัวน่ะ สั้นหัวใหญ่นะครับเนี่ย ประมาณขวดลิโพนะครับเนี่ย ประมาณขวดลิโพนะครับนะเกษตรยักษ์อีดอนะครับนะ เกษตรยักษ์อีดอนะครับไงนะครับไงดกอยู่ นี่ฟังนี่ก็สามแล้วผมเอาออกน้อยๆอย่างนี้นี่ ฝ่ามือหนึ่งนะครับ นี่ก็สามหัวแล้วนะครับฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่บ่ท่านได้คุยนะครับลองเบิ่งนะครับ หัวใหญ่ครับอู้ นะครับประมาณขวดรีโพนะครับนะ เดี๋ยวผมพาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ เอาเบิ่งให้มันสุดๆไปเลย นะครับมือนี่ สำหรับเป็นแนวทางนะครับ ผมเบิ่งแล้วนะครับเกษตรยักษ์อีดอ มันหน้าได้สบายนะครับผู้ใดที่ปลูกมันหน้านะครับ ผู้ใดที่ปลูกมันขามปีกะแจ่มนะครับถ้าปลูกทั้งหัว หัวบอด้อยก็ บ่ด้อยก็ไอ้ซีมบาแปดเก้านะครับผมบอกไว้เลยนะครับ สำหรับ สำหรับเกษตรอีดอนะครับ โอ้โหหัวเป็นสั้นเป็นสั้นเลยนะ หนึ่งสั้นสองสั้นนะครับลงมานะครับ เนี่ย โอ้เกือบมันดึงขาด โอ้หัวเขาปันคอนโดนะครับหัวปันคอนโดนะครับ นี่ หัวป่านคอนโดนะ เป็นสั้นเป็นสั้นนะครับเกษตรยักษ์อีดอนะครับ นะครับฟังนี่มีสามหัวนะครับสี่หัว น่าจะลงไปอยู่ดินมัน ดินมันแน่นเกินนะครับผมบ่ได้ ดินมันแน่นเกิน นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับนักเกษตร ยักษ์อีดอนะครับนะหัวบ่ได้ด้อยก็ไผ่นะครับบ่ได้ด้อยก็พ่วงเพชรนะครับ บ่ได้ด้อยก็ตัวอื่นนะครับ เนี่ยมันสองเดือนจะท่วมหัวผมแล้วนะครับนะครับบำรุงดีๆนะครับนะ อันนี้มันน่าจะบริเวณนี้น่าจะถือกัน ถือไอ้ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยอ้อยนะครับปุ๋ยอ้อยไหลลงมาใส่นะครับ ปุ๋ยอ้อยไหลลงมาใส่เบิ้งผมพาเบิ้งต้นนี้อีกดู เอาให้มันสุดไปเลยดู อืมเนียนเนียนเนียน เนียน เนียนเดี๋ยวเด้อ เนียนคัก น้ำตัวนี้เมียเอ้ย น้ำน้ำพี่น้อง เล่าเลยผมไม่ได้เบิ่ง เล่าอย่างเดียว มันสีคำแล้วนะ พอดีปลูกเกษตรศาสตร์แปดศูนย์กับระยองสิบห้าเซตพอดีนะครับ ก็เลยมาแวะมาเบิง แวะมาเบิงอันนี้ เกษตรอีดอนะครับโอ้ มันดินเนี่ย หัวเขาก็พอได้นะครับนะ สำหรับมันสองเดือนซ้ำนี่ผมว่ามัน นึงกินเขาก็ได้นะครับนะ ปลูกได้นะครับ ผู้ใดที่ปลูกเป็นมันหน้าหกเดือนนะครับ หัวใหญ่ครับ สำหรับผู้ใดถามพันธุ์พวงเพชรมานะครับพันธุ์มันพวงเพชรมานะครับตายอวิลีกะ ทักผมมาได้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ไปเอา แปลงที่ มีมาตรฐานนะครับ แปลงที่มีมาตรฐานนะครับปลอดโรคปลอด ได้พันธุ์ชั่วๆนะครับบ่ต้องจ่ายเงินก่อนเพิ่นเอาไปส่งถึงบ้านก็มีนะครับนะ ถ้าสร้างหลายนะครับนะ เมื่อยครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อครับเด้อ ก็ฝากกดติดตามกันต่อไปนะครับนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาแนะนำสูตรปุ๋ยนะครับที่ผมใส่อยู่นะครับสูตร สูตรน้ำมักนะครับสูตรน้ำมัก สูตรน้ำมักที่ผมใส่อยู่นะครับนะ อันนี้เดือนนึงมันถิ่มใบเหลืองๆอย่างที่มัน ย้อนถึงน้ำหรือมันมันลงหัวกับโบลูเดี๋ยวมาเบิ่งดู นะมันคือใบเหลือง ลองดูหัวไอ้ซับหญ้าออกหนึ่ง มันคือถิ่มใบเหลืองเนี่ยผมอยากรู้ อู้เมียงสนาม โอ้ย เดือนหนึ่งโอ้ มันสีเน่าตัวเนี่ย โอ้ เนี่ยพี่น้อง ไว้ใจบ่ได้เลยถ้าเป็นแบบเนี่ยถ้าดินทรายผู้ใดนี่ ขวดลงไปเบิ้งเราเปลี่ยนแบบนี้นี่ เนี่ย รับรองเลยเสี่ยง เสี่ยงนะครับดีช่วงนี้ฝนบ่มาแล้วนะครับนะยังพอได้หายใจหน่อยนึงนะครับ นะเดือนนึงนะครับนี่เดือนนึง ประมาณนิ้วโป้ นี่ โอ้เดือนนึงเขาซ้ำนิ้วโป้นะครับนะ ใส่ได้ใส่ได้ นะครับอีดออีดอ นะครับ